ออกเดินทางครับ Red Devil ใบที่เทสบ่อยๆ ชมผลงานน้องได้บน YouTube ช่อง Gling-Computer นะครับ นี่ มีแสงไฟสีแดง พินทองครับ ยังมีรอยที่ผมถูยังลบอยู่เลย นี่เงาวับ หนึ่ง สอง แชะ ใบนี้เสียงเงียบมากบอกเลย ทำงานเสียงเงียบมาก ดู heatsink สิครับ งานจาก Power Color Red Devil นะครับ ต่อไฟเพิ่ม 8+8 พิน เป็น RX 6700 XT VRAM 12 GB นะครับ ความสวยภายนอก ผมได้ระบุไว้ที่คลิปตอนที่เทสน้องเรียบร้อยแล้ว นี่ ระบุไว้ว่าไม่มีกล่อง แต่ว่าแรน เดี๋ยวปิดจุกก่อน หนักแล้วเนี่ยใบเนี้ย ผมว่ามีค้ำยันก็ดีนะ น้ำหนักมันหนักอะ เทให้อย่างดีแล้วนะครับ นี่ เราจะใส่ไปในกล่อง ที่ กล่องเขาเลยแหละ แต่ว่าระบุไว้ว่าไม่มีกล่อง เพราะว่ากล่องนอกมันหายเหลือแต่กล่องใน มีบล็อกโฟมที่แข็งแรงนะครับ อ่ะ แข็งแรงเลย นี่เนื้อนี่แน่นปักเลยนะ และยังมีนี่อีกต่างหาก เดี๋ยวนี่ลองไปก่อน แล้วก็นี่ ปักเลย นี่แต่ว่าเหมือนกับว่ามันเพเยอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนั้นไปไหนละ เฮ้ย อ๋อ อยู่นี่ ใส่เข้าไปแล้วนี่หว่า สาย แต่ตรงเนี้ยมัน ทำให้มันแบนน่ะ คือจะให้มันปิดได้สนิทอ่ะ ต้องทำให้มันแบนก่อน สนิทไหม ถ้าไม่สนิทไม่ได้ โอเค สนิทนะ ปึ๊กเลย ผมจะซีลไปแบบนี้ มีบล็อกโฟมที่แข็งแรงอยู่แล้ว เราจะใส่เข้ามาในกล่องที่พอดีสุดๆเลย กล่องที่พอดีเป๊ะๆเลยนะ ระบุนุ่มๆไว้แล้ว กล่อง แล้วก็มีถุงพลาสติก แล้วก็มีกล่อง กระดาษกล่องอีก ทำไว้2ชั้นแล้วนะ และนี่จะพอดีมากครับ ดูนะครับ ใช้บล็อกโฟม และลงไปอย่างพอดีและปิดด้านบน แน่นๆนะครับ ปึ๊กเลย ปึ๊กๆเลยนะครับ กล่องในกล่องและมีบล็อกโฟมป้องกันพร้อมกับ material อีก นี่ ชอบเนื้อของตัวบล็อกโฟมที่เป็นแบบสีดำเนี่ย สีขาวจริงๆก็มี มันแน่นมากนะ มันบีบแล้วแบบปึ๊กมาก เคยเจอแบบนุ่มๆก็มี แต่ว่าภาคหลังนี่เจอแต่แบบแข็งแรง แน่นๆ ปึกๆขอบคุณคุณลูกค้ามากนะครับ เหมือนเดิมครับ ฝากช่อง YouTube ครับ ถูกใจสินค้าชิ้นไหนบน YouTube ของทาง Gling-Computer แจ้งมาที่เพจได้เลยจ้า ราคาพิเศษนะ โอเค คลิปนี้สวัสดีครับ ปุ๊บ